สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ต้องมองก็ได้ <laughs> เพราะว่าตัดอยู่นะคะ คลิปนี้เราก็จะเหมือนกับว่า แนะนำทำให้ดูนิดๆหน่อยๆนะคะ ตัวหนังสือนี้เราเห็นกันบ่อยๆอยู่แล้ว ฟอนต์ก็แล้วแต่นะคะ อันนี้คุณพี่ คุณพี่ของเจ้าสาวออกแบบมาให้นะ เป็นคุณคุณปาล์มกับคุณรัฐใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค เราก็จะมาลงอันนี้นะ โลโก้อันนี้นะ กระดึก อ่า อันนี้ฝนตกจ้ะ ก็เลยต้องหอบหิ้วกันเข้ามาผึ่งลม อันนี้โป๊แล้วนะ โป๊เก็บให้แล้ว ก็เลยเอามาผึ่งลมก่อน ฝนตกสามรอบสี่รอบ ปื๊ด นี่นะคะ เวลาที่เรารับงานลูกค้ามาเราก็จะแบบว่าจัดแจง ดูแลนู่นนี่ ทำอะไรได้ก็ทำ เยอะเข้าไว้นะคะ มันจะได้ออกมาดี ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาตามดูแล้วกัน เป็น เอ่อ ช่วงๆไป ไหนดูจิ
นี่
วิลอลิน สวยจังเลย อืม เล็กอยู่นะเนี่ย <laughs> นี่ สเกล ชื่อว่าเล็กแล้ว วันที่ก็เล็กลงไปด้วย อุ้ย ถ้าลูกอมนะ นี่ถ้าลูกอมนะ น่ารัก ขัดใหญ่เลยจ้ะ
ขัดขัดขัดต้องขัด
ต้องขัด นี่คือที่ขัดแล้วใช่ไหม
ใช่
ขอดูหน่อย ปื๊ด โอ้ ขัดแล้วเนี้ยบ
ใช่
ต้องการความเนี้ยบ ต้องการความเนี้ยบที่สุด ชิง ชิง ตัวอะไร ชิง ดีงาม อ้าว ขอดูตอนผัด เอ่อ กระดาษทรายนะ อ่า ถ้ามันไม่อยู่ตัวไม่อยู่ทรงเราก็เอามันใส่อะไรก็ได้ที่เป็นด้ามๆแข็งๆเนาะ
ใช่
ก็ยุด ขอดูกระดาษทราย นี่ ก็ตัวมันนั่นแหละ แล้วเราก็มาม้วนให้มันกลมๆอ่ะ
ใช่
เข้าไปตามซอกตามโค้ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าตรงไหนแบน เอาใส่อะไรแบนๆ อู้สรรหาเนาะ อาวุธนี่ครบมือขนาดนี้ขนาดนั้นเลยเชียว โอเค ขัดไปค่ะ ขัดไปอย่างนี้แหละ ทุกตัวตัวเล็กตัวน้อย อู้คุณขา อันนี้หายบ่อยนะคะ กระเด็นลมพัดอะไรก็ว่าไป
อืม
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาตามดูพี่โป๊ตปาดตัวนี้ดีกว่า
อืม
ตั้งใจไว้ใช่ไหมว่าปอปลากับรอเรือออกมาไม่เหมือนกันแน่นอน
ใช่
โอเค อืม คิดไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อเพราะว่าคุณต้องเก็บไอ้จิ๋วนี้ให้สิ้นซาก
ใช่
ตัวน้อยเสร็จเราจะทำตัวหลักแล้วนะ
ใช่
อ่าโอเคไปเลยค่ะ ดีไซน์เอาไว้ยังไงก็จัดการได้เลย เราไม่อยากให้สองตัวนั้นเหมือนกัน
ใช่
โอเค ถ้างั้นเราเอาแบบ ให้ ให้มีความต่าง
อืม
ให้เห็นได้ชัดเจน ฮึบ โอเค อันนี้ขอบใช่ไหมที่เราแบ่งไว้
ใช่ครับ อันนี้เป็นขอบ
ประมาณเท่าไหร่ปุ้มว่าครึ่งเซนอ่า
ครึ่งเซน
โอเค ทุกเส้นก็แบ่งเนาะ จะได้ชัดปั๊วเลย เวลามองมาแต่ไกลหรือว่ากล้องซูมนี่คือแบบ ฟาดไปเลยค่ะ
อืม
ฟาดไปเลยตุ้มๆเลยนะคะ อ่า ลงไปแล้ว ต่อไปยังไงจ้า
แป๊บนึง
อันนี้เราทำการลดระดับเนาะ
อืม
ในการลดตอนนี้มันมีสองระดับนี่ว่า
อืม
ถูกป่ะ อ่า ตัวนี้
อืม
ที่เป็นหางปอปลานี่ลดขั้นหนึ่งถูกไหม
ใช่
พอตรงหัวรอเรือเนี่ยอีกขั้นหนึ่งถูกป่ะ
อืม
ไม่เท่ากันเอาโอเค
ไม่เท่า อืม
ก็จะเห็นมิติที่แบบว่าเหลื่อมกันไปเนาะ
ใช่
เพราะว่าถ้าทำเท่ากันมันก็จะเหมือนแบบแค่ลดเฉยๆเนาะแต่ว่าไม่ล้ำ
อืม อืม
อ้าวไป ทีนี้เมื่อกี้นี้ตั้งเส้นดินสอไว้แล้วถูกลบ ใช่ไหม พอแต่ว่ายังมีแนวไอ้นี่อยู่ตัวเอง
อืม
แนวคัตเตอร์
นี่เพราะว่าเราได้กรีดไปแล้วปั๊บเนี่ย
แล้วมันก็คืนมา
อืมคือ
ดินสอดี บางทีดินสอไม่ค่อยดำ อ่ะ โอเค
นี่
นี่แล้วเราก็จะปาดให้ทรง
อืม
ใครก่อน
เอาเราเรือก่อน
อ่า รอเรือก่อน นี่ เรือก็จะเป็นสามเหลี่ยมไป อ่ะมาแล้ว นิดนึงมาแล้วจะกลับไหมจะกลับด้านไหม
อืม อย่างนี้ก็ได้
ปึ๊บอ่า น้อยไว้ก่อนอันนี้พี่โป๊กะได้แม่นแล้วก็จะแบบ ไม่ค่อยพลาดเนาะมันชินอ่า
อืม
เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บดีเทล
อืม ปรับหน่อยอันนี้
อ่าเชิญเห็นไหม เราตั้งองศาดีๆนะตัวเองมันจะแบบ เจ๋งมาก
อืม
เออเจ๋งมากรับแสงรับกล้องถ่ายรูปรับอะไรได้แบบคมเลย รู้สึกจะลำบาก เพราะความแน่นของโฟม
อืม
ฝีมือฉันคัดเอง
ยอด ดีแล้วนั่น
<laughs> ฝี ฝีมือคัดไม่เท่าไหร่นะฝีมือตีกลับนี่แบบ เฮียแบบกูเซ็งเซ็งเนาะ <laughs> แต่งานมันดีนะเธอฉันก็ขายแพงนั่นแหละแต่ฉันก็ขายงานแบบเจ๋งเป้งนะขายงานแน่นๆจริงว่าส่วนมาก ที่เราทำไปอ่ะมันจะใช้ได้หลายครั้งเนาะ
อืม
แต่ว่าบางทีบางทีลูกค้าจะมีความรู้สึกว่าเออฉันใช้แป๊บเดียวฉันฉันใช้แค่ในพิธีอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆมันก็หอบกลับบ้านได้ตัวเอง เอาไปเป็นเฟอร์นิเจอร์ของเราเพราะมันเป็นสไตล์หลุยใช่ไหม
อืมใช่
มันก็จะแบบเออใช้ตกแต่งได้
เอ้า
โอเครอเรือกำลังจะจบสิ้นไปแล้ว เดี๋ยวเราไปตามดูปอป่ากันต่อ ปอป่ามาแล้วจ้า อู้ตาย
ปอปลาตากลม
สวยนะ อ๋อ ตั้งสันที่มุม
อืม
แล้วก็ เป็นสามเหลี่ยม
ใช่
ที่ด้านใน อู้ตายแล้วมันเลอค่ามากเลยเนี่ย เออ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 โอเคนึกภาพออกแล้ว
อืม
ถนัดไหมเอาที่ถนัดเลยเดี๋ยวผมตามถ่ายอ่ะอย่างนี้ก็ได้ค่ะโอ้โหเจ๋งเลยอย่างเงี้ย ปึ๊ดไปหา เส้นของมันถูกป่ะ
อืม
คือเราต้องมองเส้นเป็นหลักถูกไหม
ใช่
อ่าอันนี้เรากรีดนำลงไปตอนแรกเห็นไหม ปื๊ดพอเรามาไล่ทางทางองศาเนี่ยสี่สิบห้าองศามันก็จะไปเจอตรงรอยที่เรากรีดไว้พอดี โอ้ว้าว เออดีเออดีเออดีดีดี เออสวยดีสวยดีสวยดี <laughs> เออ เออหวานว่ะหวานว่ะอ่ะต้องอย่างนี้นะ
อืม
หวานอยู่หวานอยู่ หวานเย็น มีดแบบนี้ เอ้ย คัตเตอร์แบบนี้เนาะ โฟมแบบนี้เนาะ พอดีกันเนาะ
อืม เนี่ยมันก็จะเป็นร่องแบบนี้
ขอดูหน่อยกระดึก โอเค ถ้างั้นพี่โปสโลเลยค่ะทั้งตัว ในขณะเดียวที่มันปาดลึกลงไปเนี่ย มันก็ต้องสอดนะ ตัวเอง
อืม
สอดใต้เส้นบน แต่ว่าทับเส้นล่าง โอ้โห
อืม
คุณ เอาสิ จะเสร็จแล้วเหลืออีกนิดนึง ฝนก็จะตกแล้วด้วย จวบ ไอ้นี่ก่อนใช่ไหม โอ้โห
<laughs>
<laughs> คิดดูแล้วกัน
นะนะ
กินกาแฟตอนห้าโมงเย็น
อืม
<laughs> คิดโอ้ ไป เหลือแค่ตรงหัวนี้ใช่ไหม
ใช่
อ่ะ เดี๋ยวบุ้มกระดกให้ดูตรงนี้ เห็นไหม เห็นสันมันขึ้นมาป่ะ เออ ในขณะที่สันมันตั้งตรงกลางเหมือนกันนะ แต่ตัวปอปลามันมีขอบ แล้วก็ เอ่อ ตัวรอเรือมันทิ้งชายลงไปเลยโอ้โหโคตรเท่อะ
อืม
ที่สุดอะ ที่สุด ที่สุด คือจริงๆ โลโก้ ซื้อร้านไหนก็ได้นะ ซื้อร้านที่คุณชอบ
อืม
ซื้อร้านที่คุณพอใจจะจ่าย
ใช่
ซื้อร้านที่งบที่คุณตั้งไว้
อืม
แต่ถ้าคุณซื้อ Baanpugun บอกเลยไม่ผิดหวัง
ใช่ นี่เสร็จแล้ว
<laughs> คืออะไรวะ เหมือนไม่ขายนะเนี่ย
อืม
ขายของอยู่ เหมือนไม่ขาย ฉันก็ขายของฉันแล้ว อะ ทีนี้ตั้ง ถือให้หน่อย ถือให้หน่อย อ่ะ มีความรีบเลยเนาะ
อืม
รีบทาสีมาก ดูสิโธ่พ่อคุณแม่คุณเอ้ย จุกกะลุกจิกกะลิก <laughs> น่ารักว่ะ ฟอนต์นี้สวย พี่โปชอบ เนาะ เป็นหัวบัวนิดนึง โอ้โห เธอ ปึ้ง โครมครามแบบที่สุดแล้วอะ เจ๋งเป้ง ว้าว อันนี้ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย สองรอบมั้ง
สองรอบ
อีกสักรอบดีกว่าไหม
ได้
เพื่อว่าปิดรูได้ด้วย ปิดรูได้อีกหน่อยนึง แล้วก็น่าจะเนียบขึ้นได้อีกหน่อยเนาะ ผู้ตายแล้วสวยมาก สวยมาก สวยมาก เดี๋ยวรอประกอบเลยเนาะ เรียบร้อยค่ะ เรารวบรัดมากเพราะว่าฝนตก เอ่อ ถ้ามีแสงต้องรีบถ่ายรีบทำเลย ออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ อักษรปอปลาเราเรือที่ทำเมื่อกี้กับ อ่า เจ้าเหล่าตัวน้อยๆที่เป็นชื่อข้างล่างเนี่ยค่ะ ก็เอามาประกอบนะคะ ใช้งานได้ตามนี้เลย มีมิติค่ะ โฟมหนาหนึ่งนิ้วครึ่ง แต่เราทำให้มันแบบบางเบา มีความพลิ้วไหวนะคะ หวังว่าจะถูกใจ คุณพี่เจ้าบ่าวมาดูแลเองคือน่ารักมาก คลาสสิกมากๆเลยนะคะ ออกมาถูกใจแน่นอน หลังจากงานแล้วเรายังสามารถไปตัดกระจกใส่ได้นะ หรือเอาไปติดตกแต่งบ้านหรืออะไรเงี้ยค่ะ ยังใช้ประโยชน์ได้อีก ขอบคุณมากนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจแล้วก็เป็นประโยชน์นะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ